เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด ที่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์ ดอกเตอร์นฤมนัส คอวนิช คณบดีคณะทันตแพทย์ เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องทองน้อยและกล่าวสดุดีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์ ดอกเตอร์จิตจิโรจน์ อิทธิชัยเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทันตกรรม กล่าวรายงาน เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นพระมารดาแห่งวงการทันตแพทย์ไทย และเพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนชาวไทยได้มีสุขภาพช่องปากที่สมบูรณ์ และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จย่าที่ทรงมีพระเมตตาต่อพระสกนิกรชาวไทยในในด้านทันตสาธารณสุข อีกทั้งเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่านในการช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากให้พ้นจากโรคในช่องปากมาจนถึงปัจจุบัน
ที่พระองค์ท่านทรงดำรงตำแหน่งองค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีน
กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อให้ชาวไทยและชาวเชียงใหม่ได้รับบริการที่ดีถูกต้องถูกสุขอนามัยอย่างเป็นทางการ สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏ ธนาคารกรุงไทยหมายเลข ห้าสี่เจ็ด ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสี่แปด วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ